สวัสดีครับ ผมอันธนพลนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ สวนยางพารานะครับของผมเอง วันนี้ก็ได้สั่งอุปกรณ์นะครับ ชุดหนึ่งมานะครับ เป็นชุดในการทดลองเจาะยางพารานะครับ ส่วนประกอบก็จะมี นี่พระเอกของเราฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ มี แท้ง ที่ใช้ในการเก็บฮอร์โมนนะครับ ทีนี้แท้งผมสั่งมาทั้งสองแบบนะครับ ก็จะมีแบบสามลอน แล้วก็มีแบบ ยู เอฟ โอ นะครับสอง ส่วนอุปกรณ์ที่มากับแท้งนะครับ ก็จะมีตัวที่ตอกเข้ากับต้นยางนะครับ แล้วก็มี ซีลมาให้นะครับ กันแก๊สรั่ว แล้วก็มีหลอดสำหรับเจาะน้ำยาง แล้วก็มี เหล็กที่ใช้เสียบหนึ่งอันนะครับ อ้าวทีนี้ การใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยว ไปทดลองพร้อมๆกันเลยครับ อุปกรณ์ในการเจาะนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆ ก็มีหัวเจาะนะครับที่ เจาะเข้ากับต้นยางนะครับ ก็ไม่ได้เจาะลึกนะครับ ก็ สุดตรงแกนเหล็กตรงนี้ ก็ปักเข้าไปนะครับ ในต้นยาง ปักเข้าไปอย่างนี้ ก่อนที่จะ เจาะนะครับ ก็ ใช้เกียงหรืออะไรก็ได้ขูดนิดนึง ขูดอ่าเปลือกที่มันแข็งออกนะครับ ให้ถึงระดับเนื้อมัน แต่ไม่ต้องลึกมากนะครับ แค่ ประมาณนี้นะครับ
สูงสูงสูงจากพื้นประมาณ
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนระดับเอวเนี่ยก็พอดีแล้วครับ ผมก็ใส่ซีลยางเข้าไป
ซีลยางซีลยางอยู่ด้านใน
ครับ แล้วก็มีตัวตัวนำตอกนะครับ ใช้ค้อนยางนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเสียหาย ตอกแล้วทีนี้ นี่อันนี้เป็นจุกแบบอ่าเป็นแท้งนะครับ แท้งแบบสามหลอด ก็จะใส่ เข้าไปเลยหมุนเข้าไป ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเกลียวก็หลุดไปสองสามอันละ เกลียวตัวนี้มันจะค่อนข้างอ่อนนะครับมัน ถ้าหมุนไม่ดีมันก็ หลุดได้ แล้วก็จับตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ตัวที่เราตอกเข้าไปพยายามจะให้มันหมุนตามนะครับ อ่ะทีนี้ เราก็มาเช็คว่ามันรั่วหรือไม่รั่ว ปล่อยออกเหมือนเราปล่อยยางรถยนต์ จุกมันจุกยางรถ กดแล้วก็ปล่อย อ่ะโอเคครับถ้าอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่มีอากาศเข้าก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ไม่รั่ว เพราะว่าถ้ามันรั่วนี่ เกิดความเสียหายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราต้องเติมอ่ะแก๊สเข้าไป ทีนี้พอเรารู้ว่ามันไม่รั่วแล้ว นี่แก๊สเอทิลีนนะครับ กับหัวแปรงที่มากับ ชุด ก็กดจับจับไว้หน่อย จับตัวนี้ไว้ ลืมเปิดฝา อ่ากดไว้ เข้าไป ชุบ แล้วก็ปล่อยแก๊ส อ่าเรียบร้อยครับแค่นี้ แล้วก็เราจะทิ้งไว้ประมาณสองวันนะครับ ทิ้งไว้สองวันแล้วเราค่อยมาเจาะ อ่าเดี๋ยวการเจาะเป็นยังไงเดี๋ยวอีกสองวันเรามาดูกันครับผม ครับผมหลังจากที่เราติดตั้ง แท้งเติมฮอร์โมนนะครับแล้วก็เติมฮอร์โมนไว้สองวันละวันนี้ก็ครบกำหนดที่เราจะมาเจาะละ อุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการเจาะก็จะมีหลอด หลอดตัวนี้ แต่ว่า ผมตัด ครึ่งนึงนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ตัวนี้มันยาวเกินไปเวลาเราเจาะนะครับ แล้วก็อีกอย่างถ้าใช้ยาวๆมันก็เปลืองด้วยนะครับเพราะกิโลหนึ่งก็ สามร้อยเจ็ดสิบบาท ก็ตัดครึ่งก็พอดีทีนี้เหล็กตัวนี้ นี่ที่มากับเขา เราก็ต้องใช้หินลับมีดนะครับ ลับให้มันเนียนๆหน่อยให้มัน ลบเหลี่ยมมันออกนิดนึงนะครับให้มัน เวลาแทงแผลมันจะได้ไม่เกินหลอดนะครับ อ้าวทีนี้ วิธีการเจาะนะครับ จากจุดที่เรา ติดตั้งอุปกรณ์เข้าไป แผลแรกเราก็จะเจาะข้างล่างก่อน ก็ชิดๆหน่อย ก็ประมาณสองนิ้วมือ วิธีเจาะก็แทงเข้าไปทำมุมประมาณ สี่สิบห้าองศานะครับ แทงเข้าไป เริ่มเลย ก็เอาหลอดเสียบเข้าไป อ่ะแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้ว ในการเจาะ พอเราเจาะแล้วน้ำยางก็เริ่มไหลออกมานะครับ ก็จะไหลอยู่อย่างนี้ ครับเจาะเข็มแรกนี่น้ำยางก็จะไหลอยู่ประมาณหนึ่งคืนนะครับ ก็เจาะช่วงเวลาประมาณตอนนี้ก็สี่โมงเย็นสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นประมาณนี้ครับ อพอเจาะเสร็จแล้วเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับนี่ก็คือเรียบร้อยนะครับสำหรับการเจาะยางพารา นี่ก็เป็นชุด เจาะนะครับน้ำยางที่เจาะไปครั้งแรกเมื่อวานครับเจาะเมื่อวานตอนเย็น วันนี้ก็ หยอดน้ำกรดละเจาะเข็มแรกก็ได้น้ำยางนะครับประมาณ ครึ่งถ้วยนะครับเกือบครึ่งถ้วยเลยครึ่งถ้วยหนึ่งลิตรนะครับ สวนยางสวนนี้แต่ก่อนก็ใช้เป็น แบบกรีดนะครับกรีดธรรมดา ทีนี้ก็เลยลองมาเปลี่ยนเป็นระบบเจาะดู ต้นนี้ก็ได้ประมาณครึ่งถ้วยลิตรนะครับดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ พอสมควรอยู่ สำหรับชุดเจาะยางนะครับ ในการเจาะครั้งแรกนี่ก็ถือว่าโอเคเลย ได้ปริมาณน้ำยาง พอสมควร นี่ก็ ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วนะครับ ก็ยังมียางหยดอยู่บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับชุดเจาะยางพารา ที่ลองสั่งมานะครับ ก็ลองสั่งมาใช้ดูได้นะครับ ใน Shopee สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ